Gold spot ปิดบวกแต่ทองไทยลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หลังเงินบาทแข็งค่าแรงแตะ สามสิบสามจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ คืนนี้รอดูตัวเลข Nonfarm Payroll หากออกมาดีจะกดดันราคาทองคำเพิ่มเติมอีก สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้วันศุกร์นะครับ GoldAround ยังมีข่าวข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ gold spot กลับมาดีดแรงเลยครับ หลังตัวเลขการจ้างงานออกมาไม่สู้ดีนะครับ หนุนคาดการเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมกลางเดือนนี้นะครับ แต่ว่าทองไทยกลับปรับตัวลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หลังเงินบาทแข็งค่าแรงเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสซิลิส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัด และบริษัท ออโรราเทรดดิ้ง จำกัด มาดูราคาทองคำไทยเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า อยู่ที่ สี่หมื่น บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณราคาขายออกอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท หกสิบ สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสามจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดยฮั่วเซ่งเฮงมองว่าแม้ว่าราคา gold spot จะปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ราคาทองคำแท่งในประเทศได้ถูกกดดันจากเงินบาทแข็งค่าอย่างรวดเร็วแต่ สามสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์แข็งค่ามากสุดในรอบ สิบห้า เดือนนะครับ จาก fund flow ไหลเข้าตลาดพันธบัตรและก็ตลาดหุ้นนะครับ ทางนี้คาดว่าแนวโน้มราคาทองคำแท่งอาจปรับตัวลงได้ต่อนะครับ แล้วก็มีโอกาสหลุด สี่หมื่น บาท โดยฮั่วเซ่งเฮงให้แนวรับที่ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่หมื่นสองร้อย บาท ส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นในช่วงบ่ายแล้วครับ ก็จะพุ่งแรงในช่วงกลางคืนแล้วก็ปิดบวกที่ ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ เป็นการปิดตลาดในแดนบวก สอง วันติดต่อกันแล้วนะครับ โดยราคาขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ก่อนจะลงมาปิดตลาดที่ สองพันห้าร้อยสิบหก ดอลลาร์ โดย gold spot ได้แรงหนุนจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ bond yield ก็ปรับตัวลดลงด้วย เมื่อมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนทั่วไปเดือนสิงหาคมของ เอ ดี พี นะครับ เพิ่มขึ้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ตำแหน่งนะครับ ลดลงมามากเลยนะครับ แล้วก็เป็นระดับที่ต่ำสุดตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย เป็นตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาไม่ดี สอง วันติดต่อเลยนะครับ ซึ่งตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาไม่ดีเลยก็หนุนคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากถึง ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ โดยเฟดวัตถุของ ซิม อี กรุ๊ป ล่าสุดบ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดเจ็ดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่ให้น้ำหนักเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ถึงแม้ว่าตัวคาดการณ์น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบื้องต้นนะครับก็คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ลองรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรคืนนี้ด้วยนะครับจะว่าจะออกมาเป็นยังไง เราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศนะครับ ทางชายนิ่งโกมาว่าคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขสำคัญคือ Non Farm Payroll แล้วก็ Unemployment Rate นะครับ ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาดีขึ้นทั้งคู่จากเดิมที่ Non Farm Payroll เนี่ยประกาศจริงน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งห หมื่นสี่พัน รายนะครับแล้วก็คาดว่าจะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน รายแล้วก็อัตราการว่างงานเดิมอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดคาดว่าจะลดลงมาอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากออกมาตามคาดการณ์นะครับก็จะให้ผลเชิงลบต่อราคาทองคำมากกว่าเชิงบวกนะครับอย่างไรก็ดีตัวเลขมักจะเกิดการพลิกล็อกเสมอนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้ เอ ดี พี Non-Farm คาดว่าจะออกมาดีก็กลับออกมาเป็นแย่ที่สุดเลยนะครับอยู่ในระดับสุดเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน รายดังนั้นการประกาศจริงจะเป็นอย่างไรรอบนี้ย่อมส่งผลต่อการตัดสินใจนโยบายดอกเบี้ยของเฟดนะครับก่อนการประชุมกลางเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วจะมีผลต่อความผันผวนของราคาคืนนี้ด้วยจึงต้องติดตามการประกาศตัวเลขอย่างใกล้ชิดเลยนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นทาง Shining Gold แนะนำว่ารอราคาย่อตัว Open Long นะครับเลือกเอาระหว่าง สองพันห้าร้อยสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์นะครับเผื่อตัวเฉลี่ยที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์หากตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดมากนะครับมีจุด stop loss ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะครับด้าน วาย แอล จี มองว่ามีแรงขายกดดันให้ราคาอ่อนตัวลงหลังจากที่ราคาฟื้นตัวขึ้นนะครับหากยังคงมีแรงขายทำกำไรสับเข้ามาเพิ่มเติมก็อาจจะมีการกดดันราคาเอาไว้ได้นะครับแนะนำเสี่ยงเปิดสถานะขายเก็งกำไรระยะสั้นนะครับเมื่อราคาปรับตัวขึ้นไม่สามารถยืนเหนือโซน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ได้นะครับตัดขาดทุนทางราคาผ่านแนวต้านที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์แล้วก็ทยอยเปลี่ยนสถานะขายทางกำไรหาราคาไม่หลุดแนวรับ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์นะครับขณะที่ เอส ซี Gold มองว่าภาพรวมราคา gold spot ก็ rebound ตามคาดนะครับแต่ว่าเคลื่อนไหวผันผวนเพราะมีแรงขายมากดดันมานะครับเมื่อวานนี้ตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี ออกมาน้อยนะครับคืนนี้ตลาดจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งจะชี้ชะตาว่าราคาจะขึ้นต่อหรือว่าลงแรงนะครับซึ่งมีโอกาสออกได้ทั้งสองหน้าเลยนะครับ เอ ส ซี Gold ให้รับราคา gold spot ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ปิดท้ายที่ จี แคป Gold แน่รอซื้อที่ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับมีแนวรับที่ สองพันห้าร้อยห้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับตัดขาดทุนหากหลุด สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ช่วงนี้ต้องเกาะติดสถานการณ์ของราคาทองคำอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะการประกาศตัวเลขการจ้างงานในคืนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้สองวันไม่ดีนะครับแต่คืนนี้ถ้ายังไม่ดีอีกก็อาจจะหนุนให้เฟดลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดออกมาดีก็อาจจะทำให้ราคาทองคำถูกกดดันเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาทองคำไทยช่วงนี้ถือว่าเหนื่อยมากๆนะครับเงินบาทอ่อนค่าเร็วแล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ gold spot บวกแรงแค่ไหนทองไทยยังปิดลบนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยกับนักวิเคราะห์ของทาง เอ อาร์ อาร์ Gold Trading เพิ่มเติมนะครับมาดูแนวโน้มทิศทางราคาทองคำว่าในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับช่วงนี้ก็ต้องลากันไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ